นายสุรศักดิ์อักษรกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์บุญชาญสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี และหัวหน้าส่วนราชการกระทรวงเกษตรในจังหวัดอุดรธานี ลงพื้นที่เยี่ยมชมแปลงงอเกษตร และฟาร์มเลี้ยงโคของสมาชิกสหกรณ์2ราย ประกอบด้วยนางพรพิลาโสพินสมาชิกสหกรณ์การเกษตรศรีธาตุจำกัด แปลงเกษตรตั้งอยู่บ้านห้วยวังปลาตำบลศรีธาตุอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี เป็นสมาชิกสหกรณ์มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 มีพื้นที่ทำการเกษตรรวม 35 ไร่ โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนๆเพื่อทำการเกษตร แบบผสมผสานทั้งด้านพืชและด้านปศุสัตว์ ทำโคกหนองนา ขุดบ่อเลี้ยงปลา เลี้ยงกบ เลี้ยงโคเนื้อจำนวน 20 ตัว กระบือจำนวน 4 ตัวทำให้สมาชิกมีงานทำมีอาหารบริโภคในครัวเรือนตลอดทั้งปี และมีรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตในแปลงเกษตรผสมผสานปีละประมาณ 550,000 บาทต่อปี รายที่ 2 คือนายยุทธนานาทองลายสมาชิกสหกรณ์อุตสาหกรรมมันสำปะหลังศรีธาตุจำกัด แปลงเกษตรตั้งอยู่บ้านห้วยวังปลาอำเภอศรีธาตุเป็นสมาชิกสหกรณ์มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 ได้รับการสนับสนุนเงินทุนจากสหกรณ์มาเป็นทุนทำการเกษตรแบบผสมผสานทั้งด้านพืชและด้านปศุสัตว์เลี้ยงโคขุนโดยมีการผลิตอาหารข้นเพื่อลดต้นทุนและได้เนื้อคุณภาพทำให้มีงานทำมีอาหารบริโภคในครัวเรือนตลอดทั้งปีและมีรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตในแปลงเกษตรผสมผสานปีละประมาณ 500,000 บาทต่อปี